นะครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็มาดูปฏิบัติการกู้พี่หลงครับ พลิกนะครับประสบอุบัติเหตุนะครับเมื่อกี้ บรรทุกดินมาน่าจะเลี้ยวโค้งไม่เข้านะครับ เนี่ยกำลังตอนนี้กำลังปลูกสลิงนะครับปลูกสลิงเดี๋ยวจะลากนะครับ ลากขึ้นนะครับ โชคดีครับคนขับไม่เป็นอะไรนะครับ น่าจะลากกับ SANY นะครับ เอส วาย ห้าร้อย เอส นะครับ เหมือนลากมดเลยครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ SANY SY ห้าร้อย เอส กับ KOMATSU นะ PC ร้อยสามสิบรุ่นสิบ เอโบครับ ตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวสลิงครับพี่น้อง เนี่ยเราชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะแต่ตอนนี้นี่รถติดคิวเยอะมากครับ โอ้ ไม่รู้ว่าจะลากกับกันไหนครับ น่าจะลากกับ KOMATSU นะครับ โอ้โอ้ขาดเลย โอ้ เดี๋ยว สลิงขาดครับ ขาดแล้วขาดแล้ว โอ้ สลิงขาดครับ น่าจะดึงไม่ขึ้นนะร้อยสามสิบ ต้องใจ เอส วาย อาร์ เอส ลากนะสลิงขาดแล้วครับพี่น้อง จบข่าวอันนี้ ครับเกี่ยวสลิงอีกแล้วครับ โอ้อยู่ไหมไม่อยู่มึง ดาลิงกัน ไม่ใช่ลากไว้ดาลิงกัน กาดลาเดียว เดี๋ยวครับในดำก็มีหินอยู่นะครับ รถมันจะหนักนะครับ สลิงกาดเลยเมื่อกี้ โอ้ แม่เปล่า น่าจะเปล่าเดิมนะครับเดิมๆนะพี่หลง เปล่านี่ยังมีตรามิตซูบิชินะครับ นี่แต่ใจ SANY อร่อยลากนี่ไม่อยู่นะครับสลิงสลิงต้องใหญ่ครับ อ่านช้างแล้วครับพี่น้อง รถนี่ในดำนี่มีหินด้วยนะครับ หินนี่ ยังอยู่ประมาณเกือบครึ่งรถนะครับ น้ำหนักก็เลยเยอะนะครับ เดี๋ยวครับน่าจะสลิงออกครับ สลิงมันไปติดอยู่ที่ปลาโวขี้นะครับ เนี่ยครับ ไปติด อยู่ที่แนบนะหน้าไปติดอยู่ที่แนบ ต้องเอาสลิงออกครับ น่าจะออกมาแล้วครับ ได้แล้วครับได้แล้วเอาสลิงออกมาได้นะน่าจะเอาเส้นนี้ล่างนะไม่รู้ว่า จะอยู่หรือไปนะเส้นนี้ก็ ครับลากเป็นครั้งที่สองครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือไปครับเส้นนี้ รถมันหนักนะน้ำหนักเยอะ เราต้องอยู่ใกล้ๆครับระวังสลิง ตอนนี้นี่รถเต็มบ่อไปแล้วครับพี่น้อง มาดูกันว่าจะลากขึ้นไม่ขึ้น โอ้ มาครับมา โอ้ โอ้ย อันตรายอันตราย อันนี้ครับวินาทีระทึกครับ เตะลิงกันครับ มันย่างเอกเลย เปลี่ยนกันครับ จะไปยุดเกตลิงนั้น โอ้ โอ้ นักเกิน โอ้ นี่แต่ว่าตอนนี้อร่อยหลักหัวไปเรียบอันนี้ โอ้ลากแล้ว โอ้โอ้ โอ้ โอ้ล้อมันปั๊บด้วยนะครับมาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหเลยถ้าลิงกันด้วยอันตราย อันตรายครับอันตรายพี่น้อง ลากขึ้นมาแล้วครับลากขึ้นมาแล้ว เนี่ยล้อมันปั๊บนะเมื่อกี้ โอ้โห แรงเยอะครับร้อยสามสิบก็เอาอยู่ครับ สรุป น่าจะกันเลี้ยวกุดนะครับปิดลง คลิปคลิปบินนะครับ ห้าสองเจ็ด เอส สปีดสิบสปีดนะครับ คันนี้นี่ น่าจะเดิมเดิมอยู่นะช่วงล่าง รถนี่ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่อยู่ไหม เนี่ยต้องดึงไว้ดีครับเดี๋ยวจะลดลงไปอีกรอบครับ ก็วันเลยจะรุดไหมถึงจะรุด นี่ครับต้องเอาลบ ไว้ที่รถปานครับ โอ้ เล็ก เล็กกันเรียบร้อยยัง เล็กแตกแล้วตอนนี้